อุตสาหกรรมการผลิตภาพยนตร์ในประเทศไทยมีการเติบโตแบบก้าวกระโดด จึงส่งผลให้ผู้ผลิตและการถ่ายทำภาพยนตร์เกิดขึ้นมากมาย ซึ่งกองถ่ายทำภาพยนตร์ต้องดำเนินกลไกการขับเคลื่อนงานผลิตสื่อภาพยนตร์ ด้วยกระบวนการผลิตและขั้นตอนการทำงานแบบต่างๆ เช่น การจัดเตรียมสถานที่ อุปกรณ์ประกอบฉาก การใช้เครื่องมือเครื่องจักร และสภาพแวดล้อมของการทำงาน ให้มีความสะดวกปลอดภัยในการทำงาน ก็เพื่อให้การผลิตภาพยนตร์หรือสื่อต่างๆออกมาเผยแพร่ให้ทันเวลา จึงทำให้คนทำงานไม่ว่าจะเป็นนักแสดง ทีมงานถ่ายทำทั้งหมดล้วนต้องทำงานด้วยความรีบเร่งแข่งกับเวลา ถือเป็นการทำงานที่หนัก ต้องใช้เวลาหรือมีชั่วโมงการทำงานที่มากกว่าชั่วโมงการทำงานที่ปกติ ส่งผลให้เกิดความเหนื่อยและความล้าของร่างกาย บ่อยครั้งจึงพบอุบัติเหตุเกิดขึ้นกับกองถ่ายภาพยนตร์ถึงขั้นบาดเจ็บและเสียชีวิต เพื่อให้เกิดความปลอดภัยในการทำงานจึงควรปฏิบัติ ดังนี้ หนึ่ง ลดชั่วโมงการทำงานให้เหมาะสม เพื่อให้ผู้ปฏิบัติงานมีเวลาพักผ่อนที่เพียงพอ ลดความเหนื่อยล้าของร่างกาย สอง ประเมินความปลอดภัยและความเสี่ยงที่อาจจะเกิดขึ้นจากสถานที่ถ่ายทำ เช่น การพลัดตกจากที่สูง การทำงานบนถนน การทำงานใกล้แหล่งน้ำ ควรติดป้ายทำราวกั้นเพื่อป้องกันการตก หรืองดใช้พื้นที่ที่อาจจะเกิดอันตรายในสถานที่ถ่ายทำ สาม ในการทำงานที่เกี่ยวข้องกับอุปกรณ์ไฟฟ้าแรงสูง หรือเทคนิคพิเศษที่ต้องอาศัยความเชี่ยวชาญ ควรจัดให้มีการอบรมให้ความรู้และซักซ้อม หากต้องมีการใช้เครื่องมืออุปกรณ์ประกอบการแสดง รวมถึงจัดให้มีมาตรการการดูแลเพื่อให้เกิดความปลอดภัยหากมีความจำเป็นต้องทำงานกับฉากหรืออุปกรณ์ที่มีความเสี่ยงสูงต่อการเกิดอุบัติเหตุ
สี่
นักแสดงและทีมงานควรมีอุปกรณ์ป้องกันส่วนบุคคลที่ได้มาตรฐาน ห้า ควรจัดพื้นที่และสภาพแวดล้อมในการทำงาน รวมถึงพื้นที่ในการพักผ่อนให้มีสภาพแวดล้อมที่ปลอดภัย หก การถ่ายทำในพื้นที่สาธารณะควรปิดกั้นบริเวณและติดป้ายเตือนต่างๆในบริเวณที่ถ่ายทำเพื่อลดความเสี่ยงอันตรายกับผู้ที่ไม่เกี่ยวข้อง ซึ่งทั้งหมดนี้เป็นสิ่งที่ภาคอุตสาหกรรมการผลิตภาพยนตร์ต้องหันมาให้ความสำคัญ และต้องไม่ละเลยหรือมองข้ามเรื่องของความปลอดภัยในการทำงานทุกขั้นตอนของนักแสดง และทีมงานกองถ่ายทำภาพยนตร์อย่างจริงจัง เพื่อให้คนทำงานได้รับสิทธิขั้นพื้นฐานเรื่องของความปลอดภัยในการทำงาน นำมาซึ่งการลดความสูญเสียทั้งต่อชีวิตและทรัพย์สิน